รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือรายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว วันนี้เรามีคำถามมาถามว่าถ้าเปรียบตัวเองให้เป็นอาหารชนิดหนึ่งตัวเองเหมาะสมที่จะเป็นอาหาร อะไร คุณออฟครับ
ผมตั้งแต่เกิดมาครับชอบอยู่เมนูเดียวเพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องเหมือนผม ไก่ย่างครับสิ่งที่เหมือนมีอยู่3อย่างฮะ1มัน2ยังแดงอยู่3พร้อมเสียบตลอด
โอ้ แจ็คล่ะครับ
ต้องเมนูเดียวเลยครับ
เฮ้ยให้ดีให้ฮา ให้ดีแล้วให้ฮา
สุกี้ครับผม
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะจะได้ลงไปอยู่ทุกอย่างรวมอยู่ในนั้น
ใช่ครับเป็นคนชอบทานสุกี้หม้อรวมครับผม
เจสซี่ล่ะคะ
ถ้าเป็นเจสซี่เนี่ยต้องนึกถึงส้มตำค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเจสซี่เป็นคนแบบแซ่บๆ
อ้าวคุณดาวเป็นอะไรเปรียบตัวเองเป็นอะไร
อาหารดอง
ทำไมอ่ะ
คือให้สำหรับคนที่ตั้งท้องได้มีคุณค่า
อ๋อ
ไอ้ดาวให้กูพักบ้างเถอะ
แต่อันนี้รอฮาเลยครับอาจารย์ของผม
ครับผม
รอฮาเลยที่ซ้อมไว้อะ
อะไรอะไรเปรียบเป็นอะไร
เตรียมไว้อะ
ให้เขาถามดิ
พี่รงอยากเป็นอาหารอะไรครับ
หมูหัน
เอาขำด้วย
ขายของขายของ
ขำเองก่อน
เดี๋ยว
อย่าว่าแต่พวกมึงผิดหวังกันทั้งประเทศ
เล่นขวาหันก็ฮาแล้วโถ่เอ้ย
เอาเข้าสู่เกมแจ้งเกิดของเราดีกว่าครับผม
ก่อนไปแข่งร้องเพลงเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าเกมในวันนี้คือเกมจิ๊กซอว์ซึ่งโจทย์ในวันนี้จะเป็นนักกีฬาไทยระดับโลกถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลย
ผมไม่ได้ให้พวกคุณแข่งกันแค่4คน ผมจะให้3คนนู้นรวมเป็น1แล้วแข่งด้วย คุณไม่ต้องกลัวเรื่องเสียเปรียบ เพราะว่าถ้าพวกคุณได้คนละ 2,000 ไปเต็มๆต่อ1คน แต่พวกเขาได้ไป 2,000 แล้วแบ่งกันเอง3คนจะแบ่งไงเรื่องของเขา
เดี๋ยวไอ้เนี้ยมันเอาให้ลุงเถอะลุงเดือดร้อนเพราะลูกลุงไม่ได้ให้ตังค์
ไม่
ให้ลุงมา
เดี๋ยวให้มันคลอดก่อนแล้วเราค่อยให้ รับขวัญหลานนะตอนนั้นน่ะตอนนี้
ใครตอบถูกก่อน2ภาพ
โอ้พ่อไม่ฟังด้วย พ่อมุ่งแล้วต่อเลยพ่อต่อเลย
เขายังแบ่งเงินกันอยู่
ใครตอบถูกก่อน2ภาพคนนั้นชนะ
ไม่ฟัง
พร้อมไหมครับเรามาเริ่มต้นกันจากจิ๊กซอว์ชุดที่1ครับคุณพี่ออฟเริ่มเลยครับ
ผมเริ่มจาก17ครับ
เอาอย่างนั้น17ครับผม
น่าจะเป็นภาพแนวนอน
ไม่ได้นะไม่ตอบนะ
ไม่ตอบครับ
ไม่ตอบมาที่แจ็คครับ
หมายเลข12ครับ
12เลยครับ
นี่ใกล้เลยใกล้เลย
ได้เลย2
ใครวะ
นักกีฬาครับอย่านึกถึงดารานะครับนักกีฬาครับ
ยอมครับไม่ตอบ
ข้าม
ไม่ตอบข้ามเลยนะครับเจสซี่คะ
7ค่ะ
หมายเลข7เอาให้รู้กันไปเลย
แน่นอน
ไม่ตอบครับคุณดาวครับ16ครับ กลัวจะเป็นรูปหลังใช่ไหมนั่นไงใช่หรือเปล่า
รู้จักคนหลัง
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเหรอ
ครับ
ไม่ตอบนะครับ
ครับ
กรรมการครับ3คนเอาเลขอะไรดีครับ
8
หมายเลข8ครับ
อ่ะตอบเลย
ตอบครับตอบว่า
ต๋องสิทธิ์
ต๋องสิทธิ์ชัยครับ
คุณต๋องสิทธิ์ชัยเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โอ้โห กรรมการเอาไปกินนะครับ1คะแนนอ้าวกลับมาเปิดใหม่ในภาพที่2ขอภาพที่2ครับเลือกครับคุณแจ็ค
หมายเลข1ครับ
ไอ้เขี้ยว
ดูอะไร
ไอ้เขี้ยว
ดูอะไรวะ
ร้อนเงินฮะร้อนเงิน
หมายเลข1นะครับหมายเลข1เห็นเป็นน่าจะเป็นผมหรือเปล่า
ไม่ตอบครับ
เอาเจสซี่ค่ะสู้ๆหน่อย
หมายเลข13ค่ะ
13ครับขอตรงกลางเลยครับ ไม่เห็น
ผ่าน
หน้าไปไหน
ผ่านด้านน่ะสิ
เลข
แพ้
เอา นั่นมันผมแน่เลข3ครับเอ้ยแล้วหัวไปไหนอะ
เอาอะไรเอาอะไรอะ
เอาอะไรเลย
เลข3ครับ
เลข3ครับ
เอ๊ะอะไรคนหรือเปล่าอ่ะ มัดจุก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรครับผ่าน
ไม่ตอบกรรมการครับ
9อ่ะ
หมายเลขอะไรครับ9นะครับกรรมการเลือกหมายเลข9ครับ อุ้ย
ไม่ถึงว่าหันหลังอีกด้วยซ้ำ
ลองเดาๆก็ได้นะครับจะตอบไหมครับ
ตอบค่ะ
ตอบ
ปลื้มจิต
ปลื้มจิต ถูกต้องอ่ะ
ไหม
ปลื้มจิตถิ่นขาวคนอ่างทอง
ไปลุ้นผมนะครับตอบปลื้มจิตถูกนะครับได้ไปอีก1คะแนนเป็น2คะแนนกรรมการเก่งมากครับรับไป 2,000 บาท
7ขออีก100ได้ไหมครับ
อะไรครับ
ขออีก100จะได้เป็น 2,001 จะได้คนละ700
นะครับท่านผู้ชมที่อยากร่วมสนุกกับเราแบบนี้ง่ายๆนะครับเข้ามาที่ Facebook ของเรา Masterkey TV 3 รุ่นรับของรางวัลนะครับทุกวันเลยครับผม
เฉียบจริงๆสำหรับทีมกรรมการที่เอาชนะไปได้ในเกมนี้และนักร้องคนต่อไปจะมาพูดคุยเรื่องอะไรเราไปชมกันต่อเลย
มาถึงนักร้องคนต่อไปนะครับเขาเป็น คนขับรถแท็กซี่ครับขับมา10 กว่าปีแล้วมาพบกับเขาเลยดีกว่าคุณเก่งครับ